18 เมษา ติดตั้งที่ จังหวัดปิดนะครับควนขนุนนะครับ ติดตั้งที่จังหวัดปิดควนขนุนนะครับ วันแรก ให้ดูหลายๆมุมครับทำงานวันแรกครับมุมประกอบติดตั้ง งานมาเรียบร้อยไหมครับไปดูนะครับ ขอบงานติดตั้งครับเดือนเมษาครับหลังสงกรานต์ครับ งานเปี้ยเลยครับ เรียบเนียนนะครับ